ในช่วงบอลโลกแบบนี้ข่าวเกี่ยวกับสโมสรหรือข่าวพรีเมียร์ลีกก็จะมีน้อยลงหน่อยแต่ช่วงที่ผ่านมาก็ยังมีข่าวเรื่องการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นครับซึ่งข่าวนี้แทบทุกสื่อรวมถึงในบ้านเราก็ได้รายงานเรื่องนี้ด้วยนั่นคือการที่ทีมน้องใหม่แต่ชื่อคุ้นหูอย่างบอร์นมัธประกาศเซ็นสัญญาแกรี่โอนิลจากกุนซือชั่วคราวขึ้นมาคุมทีมแบบถาวรดังนั้นว่าแล้ววันนี้ขอบสนามของเรานะครับอับมือกับสโมสรอย่างบอร์นมัธวันนี้จึงอยากจะขอออกมาจากเรื่องฟุตบอลโลกชั่วคราวแล้วก็กลับไปในพรีเมียร์ลีกกันบ้างเพื่อจะตอบคำถามที่ว่าชายที่ชื่อว่าแกรี่โอนิลคนนี้เป็นใครมาจากไหนเคยทำงานอะไรที่ลิเวอร์พูลและทำไมจากกุนซือชั่วคราวถึงได้มีโอกาสเซ็นสัญญาถาวรกับบอร์นมัธได้ไปครับไปทำความรู้จักกับเขากันเถอะแกรี่โอนิลผู้นี้นะครับเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพเล่นตำแหน่งกองกลางแล้วเริ่มเล่นฟุตบอลระดับทีมชุดใหญ่ระดับอาชีพมาตั้งแต่ปี 2000 ถึงปี 2019 หรือเป็นเวลากว่า 19 ปีเต็มลงสนามแข่งขันมากว่า 540 นัดค้าแข่งให้กับหลายทีมไม่ว่าจะเป็นพอร์ตสมัตมิดเดิลสโบรบริสแฮมหรือว่านอริชโดยหนึ่งในช่วงพีคของพี่แกคนนี้นะครับคือการได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรพอร์ตสมัตเมื่อปี 2006 ส่วนกับทีมชาติอังกฤษโอนิลเคยติดทีมระดับเยาวชนสูงสุดตั้งแต่ U19 U20 U21 และตัวเขาก็ได้ปิดฉากอาชีพค้าแข้งไปเมื่อปี 2019 กับโบตันในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยการคว้านักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรซึ่งถัดมาแค่ปีเดียวนะครับโอนิลก็เริ่มต้นงานในอาชีพโค้ชทันทีกับการรับตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชของทีมลิเวอร์พูลชุด U23 เมื่อเดือนธันวาคมปี 2020 เขาเป็นผู้ช่วยให้กับแบร์รี่ลิวตัสที่ปัจจุบันก็ยังเป็นโค้ชหงแดงชุดเยาวชนส่วนโอนิลนั้นทำงานในรั้วแอนฟิลด์ได้แค่ประมาณครึ่งปีพี่ชายคนนี้ก็ได้ขยับอัปเกรดหน้าที่ของตัวเองขึ้นมาครับเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 โอนิลได้รับการทาบทามให้เข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชของสโมสรบอร์นมัธซึ่งครั้งนี้เป็นทีมระดับชุดใหญ่ไม่ใช่ทีมเยาวชนซึ่งตอนนั้นนะครับเป็นยุคของโจนาธานวูดเกตกุมบังเหียนอยู่หลังจากนั้นไม่นานบอร์นมัธก็เปลี่ยนโค้ชมาเป็นสกอตต์ปาร์เกอร์และโอนิลก็ได้เป็นหนึ่งในผู้ช่วยโค้ชที่พาเดอะเชอรี่กลับสู่ลีกสูงสุดในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้แต่แล้วนะครับหัวหน้างานของเขาหรือเฮดโค้ชอย่างสกอตต์ปาร์เกอร์ก็ถูกไล่ออกไปหลังจากแพ้ลิเวอร์พูลไป9-0 หรือหลังจากพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่เปิดมาได้เพียง 4 นัดเท่านั้นตัวของโอนิลจึงได้ก้าวกระโดดในหน้าที่การงานอีกครั้งด้วยการได้รับบทบาทเฮดโค้ชครั้งแรกกับการถูกตั้งให้คุมทีมบอร์นมัธแบบชั่วคราวซึ่งเขาก็สามารถพาทีมที่ฟอร์มโคตรป้อแป้อยู่ดีๆก็กลายมามีฟอร์มอย่างดีที่น่าเหลือเชื่อด้วยการพาทีมไร้พ่ายไปหดนัดแรกติดต่อกันที่เข้ามาคุมทีมจนทำให้แกรี่โอนิลมีชื่อลุ้นรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกันยายนมาแล้วแต่ทว่าจนแล้วจนรอดนะครับโอนิลคุมทีมบอร์นมัธมา 12 นัดพาทีมชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 4 หนีออกจากโซนตกชั้นมาอยู่อันดับ 14 มีคะแนนห่างจากโซนอันตราย 3 แต้มแต่เขาก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอสัญญาแบบถาวรจนบอร์นมัธเริ่มมีข่าวว่าไปติดต่อกับมาเซโล บิเอลซากุนซือจอมเก่าอดีตนายใหญ่ลีดมาแล้วแต่ทว่าในท้ายที่สุดนะครับแกรี่โอนิลก็ได้รับสัญญาถาวรโดยสื่อเผยสาเหตุว่าเป็นเพราะโอนิลเป็นที่ชื่นชอบของบอร์ดบริหารผู้เล่นรวมไปถึงแฟนๆบอร์นมัธทุกคนและที่สำคัญคือผลงาน 2 นัดหลังสุดก่อนบอลโลกที่เขาสามารถพาบอร์นมัธชนะเอเวอร์ตันได้ไปทั้งกลับในรายการลีกคัพกับพรีเมียร์ลีกรวมไปถึง 4 นัดหลังสุดโอนิลยังพาบอร์นมัธทำสกอร์ไปมากมายถึง 12 ประตูเขาจึงได้รับการตอบแทนด้วยสัญญา 1 ปีครึ่งบวกกับออปชั่นขยายไปอีก 1 ปีถือเป็นการได้รับสัญญาเป็นเฮดโค้ชแบบถาวรเป็นครั้งแรกในอาชีพโค้ชของเขาก็ต้องบอกแหละครับว่านี่เป็นการเดินทางของโค้ชวัย 39 ปีคนนี้ไม่ธรรมดาเหมือนเดิม จากที่ 2 ปีก่อนยังเพิ่งเริ่มงานด้วยการเป็นเพียงผู้ช่วยโค้ชในทีมเยาวชน แต่ปัจจุบันนี้ได้มาเป็นกุนซือใหญ่แบบเต็มตัวกับทีมระดับพรีเมียร์ลีกแล้วก็ต้องรอมาดูกันแหละครับว่าผลงานของบอร์นมัธหลังจากโอนิลได้สัญญาถาวรจะยังมีทรงดีพอใช้ได้เหมือนกันกับตอนที่เขาคุมทีมชั่วคราวหรือไม่มารอติดตามไปด้วยกันนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL with บอร์นมัธหากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆของคุณมากดไลค์ให้เราได้เด้อ